ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະ ມື້ນີ້ກະບ່າວແພງກະແຈ້ງຂ່າວດີອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂ່າວດີຫຍັງນະ ມີອ້າຍເນາະ ຢູ່ທາງ USA ອ້າຍພອນເນາະ ຊ່ວຍເຫຼືອເຂົ້າມາສະໜັບສະໜູນປາຈານຄິດເນາະ ທັງເບິດເພິ່ນໂອນເງິນມາ 200 ດອນເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ບ່າວແພງ 100 ດອນ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ນ້ອງໄປທາສີບ້ານເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈທັງອ້າຍຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ວ່າເມດຕາເອັນດູຄອບຄົວບ່າວແພງ ແລະກະອຸດໜູນຈານຄິດເນາະ ຂອບມົກຂອບໃຈອ້າຍຫຼາຍໆເດີ ຂໍໃຫ້ອ້າຍຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມລ່ຳລວຍຄວາມສຸກເດີອ້າຍ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈເນາະ ອັນນີ້ກະນ້ອງກະຊິໄປມອບເງິນໃຫ້ເພິ່ນເນາະ
ໂດຍ
ແລ້ວກະຊິເອົາປາລົງໄປໃຫ້ວັດ
ໂດຍ ຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີນຳເດີ ນຳບ່າວແພງກັບຈານຄິດເນາະ.
ແມ່ນ ແລ້ວກະຍັງບໍ່ເບິດພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ຍັງອຸດໜູນຜັກຍາຍອ້ວນອີກ 50 ຫຼຽນ.
ໂອ້
ເນາະ ບ່າວແພງກໍດີໃຈຫຼາຍເນາະ.
ດີໃຈຫຼາຍ
ເລີຍເນາະ.
ສາທຸ ຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳເດີ ອ້າຍພອນ.
ແມ່ນເນາະ ມື້ນີ້ກະຊິ ບ່າວແພງກະຊິເອົາເງິນໄປມອບໃຫ້
ໂດຍ ຈານເນາະ. ເຮົາກໍໄປເລີຍເນາະ ຢ້ານເພິ່ນບໍ່ທັນເພນ.
ເນາະ.
ຢ້ານບໍ່ໄດ້ອາຫານ ເພື່ອເອົາມາກຽມອາຫານເພນເນາະ. ຈານເພິ່ນປາເບິດແລ້ວໄປເອົາປາຫາກະມາ.
ເພິ່ນໄປເອົາປາຫາກະມາພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ແພງກໍຊິໄປມອບເງິນໃຫ້ເພິ່ນ ແຕ່ວ່າບ່າວແພງນີ້ຊິມອບໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ແຕ່ບ່າວແພງຊິເອົາປາລົງໄປວັດນີ້ ເອົາລົງໄປເທື່ອດຽວກໍຢ້ານເຮັດກິນນຳບໍ່ທັນ ບ່າວແພງຊິໃຫ້ເພິ່ນມື້ລະ 5 ໂລເນາະ.
ໂດຍ.
ສາມມື້
ສາມ
ຈຳນວນເງິນບ່າວແພງກໍໄດ້ໄປແລກມາເນາະ ເປັນເງິນໄທ
1,500 ເນາະ.
ເປັນ 1,500 ກໍໄດ້ປາ 15 ໂລເດີອ້າຍ ປານິນ 15 ໂລ ບ່າວແພງນ້ອງກໍຊິເອົາລົງວັດມື້ລະ 5 ໂລເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດກິນ.
ໂດຍ ໂດຍ ອັນເຫຼືອເລັກໆນ້ອຍໆກໍມອບໃຫ້ຈານໄປເລີຍເນາະ ເຮົາຊິເອົາແຕ່ 15 ໂລເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ເຫຼືອກໍບໍ່ຫຼາຍດອກ ອັນນັ້ນ ເພາະວ່າປາມັນໂລ 90 ບາດເນາະ ບ່າວແພງ.
ແມ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ປາກໍໂລ 90 ບາດເນາະ.
ໂດຍ.
ມາມອບໃຫ້ຈານ.
ປານີ້ໂລ 90 ບາດ ເຫຼືອຫານປາຍມັນກະໃຫ້ນ້ຳໃຈຈານໄປເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ກະຊິ
ຈານກະວຸ່ນວາຍຂະໜາດຕອນ
ໂດຍ ໂດຍ ເພາະວ່າເລັ່ງທຳເວລາພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ຢ້ານບໍ່ທັນລູກຄ້າ.
ເພິ່ນຊິໄປສົ່ງປາ ໂທ້ ພີ່ນ້ອງ.
<laughs> ເປັນຈັ່ງໃດ ຂາຍດິບຂາຍດີ?
ໂດຍ ອັນເຂົາເຈົ້າສັ່ງມາເປັນງານ
ເຮງໆລວຍໆເນາະ.
ຂາຍດິບຂາຍດີຂະໜາດເນາະຈານ.
ດີຢູ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບ່າວແພງກໍ ຊິມອບເງິນໃຫ້ເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ ອ່ະ ມິນກະກິນໄປໂດນໆ.
ດີກວ່າບໍ່ມີວຽກເຮັດ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແມ່ກໍໜ້າຕາສົດຊື່ນ ສະບາຍດີແມ່.
ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ບາດນີ້ຜູ້ຂ້າຊິໄດ້ໄປກ່ອນເດີປ້າເມົາເດີ.
ໂດຍ ຮັບເງິນກ່ອນ ຮັບເງິນກ່ອນ.
ຮັບເງິນກ່ອນບໍ່?
ໂດຍ ເດ້ນັ້ນ.
ກະເອົາ ให้เต้ยหับก็ได้เนาะเฮาอะเนาะ
ไผหับก็ได้
เออเฮาสิไปใส่น้ำมัน
แม่ก็ได้เนาะแม่มือบ่
โดยเอาให้แม่ให้แม่
แม่ก็ได้แต่ว่าก็
เปื้อนอยู
ไผเป็น
่
โดย
ผู้ซอยเฮา
ไอพร
ไอพร
ไอหักอยู่ทาง USA
สบายดีเด้ออ้ายเด้อสบายดีแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณที่อ้ายพรซอยผู้ขานี่แหละ
ไอพร ขอบมุกขอบใจเพิ่น
ไอ้ซอยปูซอยปลาผู้ขาก็ขอขอบคุณขอบใจให้อ้ายมีแต่ความสุขความเจริญได้เด้อ
มาแม่
เป็นพันหาเนาะ
น้องก็สิได้เอาปลาไปส่งอยู่บ้านดงบักมี่เพราะว่าเขาเจ้าโดย
เร่งเพิ่นอยากอันให้ท่านเพนว่าซั่น
เขาจะก็สิได้เว้าหลายอันพันแนวหลายก็
ให้ท่านเคน
ตื้นตันใจที่อ้ายได้ซอยผู้ขาก็คือนอกนี่แหละก็ขอขอบคุณขอบใจได้เด้อให้มีแต่
จนบ่ได้กินข้าว
คือกันคือกัน
ความสุขความเจริญ
สาธุเนาะ
โดยผู้ขาไปก่อนเด้ออ้ายขอขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งโดย
โดย เป็นผู้ค้าก็แบบนี้แหละเนาะเขาเศร้าเป็นเขาเพนปกติ
โดย
อันเออเพิ่นมาซอยเรือจานขีดก็ขอให้บุญค้ำนำสู้
อัน แม่ก็ดีใจ
ให้ ผู้ขาก็ดีมุกดีใจว่าซั่นซะได้เห็นเงิน
ได้บอกหิวบ่ไหว
มาซอยมาเรือนี่แล้ว
บ่ไหวก็ได้ ไปก็นี่ได้ บ่ได้บอก
สิไปอีกแล้ว
ได้บ่ได้เอารถคันนั้น
จังว่า ขอให้ มีสุขความสุข และก็สุขภาพให้เข้มแข็งให้มีเงินมีคำต่อไป
โด
โดย
แล้วขืดยังก็ขอให้ได้ให้ดีขืดหาเงินก็ให้ได้เงินเด้อมาซอยเรือผู้ขาลูกผูุ้ขา
สาธ สาธ
ก็ขุอให้มันให้ยืนให้อยู่ดีมีแห้งให้เบิ่งกันไปตลอดสาธุเดุ้
โดยสาธ
อ
เป็นเงินอุดหนุนเนาะ
พวกเจ
แม่
เป็นอ้ายพรเพิ่นอุดหนุนซื้อปลา
โดย โดย
เนาะซื้อปลาไปทำบุญอัน
วัด
อยู่วัด
โดย
แปลว่าซอยจันขิดซอยซื้อ
นั่นแล้วจะว่าซอยซื้อกะ
<laughs> ซอยอุดหนุนธุรกิจ
แม่แล้วนะมีผู้มาซอยมาสุกโยกะสาธุ
<laughs> เด้ อ สาธุเนาะสาธุ
แต่ว่าแม่ป้านะเขาสิเอามือละหาโลเด้อ
โดย
3 มื้อสิเที่ยวมาเอา
มาเอา
ป้าน่ะสีอัน สีเป็นสีเอาน้ำแต่15 โลแต่เหลือไปปลายมันน่ะก็ให้จันขิดเลยเด้อ
โดย
โดย
สิเอาปลา15 โลเนาะ
โดย
สิไปมอบให้เพิ่นมื้อละ5 โลให้เพิ่นเฮ็ดกินอยู่3 มื้อพี่น้องเอาไปเทื่อเดียวเพิ่นยันเฮ็ดนำบ่ทันเนาะ
โดยโดย โดยเพราะเขาแจ้งไปเหียบห้อยแล้วเนาะบ่แพง
แม่น สิมอบให้เพิ่นมื้อละ5 โลให้เพิ่นเฮ็ดกินได้3 มื้อพี่น้อง
โดย
อันนี้ก็บ่แพงก็สิเอาปลาเนาะรอเบิ่งรอชมตอนไปฮอดวัดเนาะ
ก็จะให้แม่เอาให้เนาะหาโล
โดยบ่แพงตั้งเองก็ได้
ไป
มา
บ่แพง
เอาบ่แพง
แพงนั่นแหละ
บ่แพงตักเอง
ซิ่งอยู่จะเอาซิ่ง
แม่นี่ตัก
<laughs> ไปตักเองเลยพูน่ะเพราะว่าจานเพิ่นฟ้าวแล้ว เร่งน้ำลูกค้าอยู่
ไปได้อีกครั้งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องก็ต้องได้ขอบขอบคุณจากอ้ายเด้อผู้ซอยสนับสนุน
ลูกค้าน่ะอยู่บ้านเราหมอกหูดก็ใกล้เติบเนาะ ประมาณ10 ลักผู้บ่ยักเผื่อสิไปฮอด
ผู้และ
เนาะ
โดยเพราะว่าตอนนี้มัน10 โมงปลายเลย
แม่นสิประมาณ10 กิโลเนาะ
ไปเรียน
ไปส่งลูกค้า
ว่า
เอา
โดยมานี่ก็ไปป้ามาเด้อป้าเมาเด้อ
บาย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 โชคดี
ในรถนั่น
โชคดีเดินทางปลอดภัยเร่งพี่น้องเร่ง อ่ะ ทางเฮากะเร่งคือกันเนาะ สิเอาไปลงวัดอันนี้ แม่ครัวสิแนมหน้าแนมหลังอยู่แล้ว บอกว่า ข่อยสิเอาปลาลงมาส่งให้เด้อว่ะ อ่ะ บ่าวแพงลุยเอง
บ่าวแพงกับ <coughs> บริการเองเนาะ
ป้าเอากระสอบเวียดก็ได้ คันบ่เห็น
เห็นเขาเอาบ่ได้ เขาหลอก
บ่ได้หลอกนะ ยังยาวๆ อยู่ บ่ เปิดดู ดึงออก
เอาตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง
เอาตัวใหญ่ๆ <laughs> บ่าวแพง 5 โล
ตักปลาไปมอบเนาะ
โดย กะสาธุ ขออนุโมทนาบุญนำอ้ายพรเด้อ ที่อุปถัมภ์ค้ำชูทางช่องบ่าวแพงเนาะ แล้วก็แม่น
ขีดนำ แล้วก็
อุดหนุน
แม่น
ธุรกิจจานขีด แล้วก็อุดหนุนบ่าวแพง
ให้ซื่อๆ นำ เพิ่นให้บ่าวแพงน่ะ 100 เหรียญเนาะ
โอ้ เพิ่นให้
ให้น้องไปทาสีบ้านเพิ่นว่า
โอ้ ให้น้องไปทาสีบ้าน
แม่น จังได๋ก็ขอบมกขอบใจทางอ้ายเนาะ ที่ว่าเมตตา
โดย
น้องก็สิเก็บออมเนาะ เงินสนับสนุนเทื่อเล็กเทื่อน้อย เพื่อความหวังของบ่าวแพงก็คือสิเฮ็ดบ้านให้แล้ว
โดย ก็ขอแสดงความยินดีนำบ่าวแพงเด้อ ที่มีอ้ายพรเมตตาครอบครัวบ่าวแพงเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณทาง FC ทุกท่านเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวแพง ก็เป็นการช่วยเหลือคือกันเนาะ เฮาก็ถ้าเพิ่นเข้าเบิ่งเข้าชมหลาย ยอดวิวดีก็สิมีรายได้เนาะ บ่ว่าจะเป็นทางช่องสาวแพงก็ดี มื้อนี้ป้าเมาติดตามบ่าวแพงพี่น้อง เพราะว่าสาวแพงเพิ่นยังบ่แล้วธุระเนาะ กับลูกกับเต้า อ่ะ ป้าเมาก็เลย
ติดเบิ่งดูแม่ ได้ 5 โล
ก็เลยถือโอกาสมากับบ่าวแพงซะก่อน
ยังบ่ฮอดบ่ ยังบ่ฮอดแม่
เบิ่ง
อ่ะ บ่ฮอดบ่ กะถ้าติดตามชมตอน
เอามาใส่นี่นะ
ใช่ <laughs> ถงลูกหล่า ถงไว้ไว้ลูกหล่า สองมือ สองมือ
เอาใส่
ขาดบ่แม่
มันขาดได้ มัน
บาทเดียวรู้เลย
ขี้มัน
ขี้มัน
เฉพาะจังหวะปักจานเลยเลย
โอ้ย
ปักจานยังบ่จับบ่เป็นเด้ คันหลานน่ะเขาเคยแหละ
นี่บ่าวแพงจับเป็น จับ
คันหลานน่ะเขาชินเลยเด้ เพิ่นจับบ่เป็นหยังเพิ่นติ จานปักมือเพิ่น หาแล้ว หาแล้ว แพง เป๊ะแล้ว เป๊ะเวอร์พี่น้อง
เอาใส่อีก อันนั้น เอาออกมาอีก ใส่อีก
เอาซ้อนถงอีกลูก ถงหนึ่ง ไว้ไว้ เปิดปาก เปิดปากลูก
ไว้ไว้ไว้มันสิอันน่ะ
บ่แพงก็สิไปมอบ
มันดิ้นบาทเดียว
ให้ทางวัดเนาะพี่น้อง
<coughs> แม่นละ
มื้อละ 5 โลเนาะให้เพิ่นเฮ็ดกินนำกัน
แม่นละ
แล้วก็
หิวเอาแพง
อุดหนุนผักนำเนาะ
เอาขอบมุกขอบใจเด้
โดยไปเลยเด้อแม่เด้อ
อ
ไปเลยเด้อ
ยันแม่ครัวเขาถะแม่ปิดประตูรถซะ
จบกันเอื้อย
ไป หลังจากนั้นเขาก็ไปชมอยู่วัดเลยเนาะอันบ่าวแพงเนาะ
ไปเนาะตอนนี้ก็นำมาแล้วพี่น้องเอามามอบให้เกิดก่อนเนาะ5 โล
แมน แมนแมน
บ่าวแพงสินำมอบมื้อละ5 โลเนาะ
โดย
ทางเบิดมันปลา15 โล
โดย
ก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจอ้ายฮักทาง USA เนาะคืออ้ายพรเนาะที่ให้ชาวบ้านนามงได้กินได้กับข้าวมีเหือมีแฮงเฮ็ดวัดเนาะ
โดย
จังได๋ก็ได้บุญนำกันเด้ออ้าย
โดยไป
ก็สิมอบให้พ่อใหญ่
<coughs> ไปทางแม่ครัวเฮาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ที่ทางแม่ครัว
พอกับทีมงานแม่ครัว
สบายดีพี่น้อง
น้ำ
ขอบใจละลายๆเด้อพี่น้องที่ มีใจเมตตาที่เอาปลาใหม่ไปคั่วเห็ดพี่น้องสู่พวกชาวบ้านกิน <laughs> กะที่แม่คั่วคือเก่าอะไรพี่น้อง
<laughs> โดย
ได้ก็ขอขอบมกขอบใจทั้งอ้ายฮักเนาะอ้ายพรที่อยู่ USA
สบายดีพี่น้อง
เอามากี่เฮ้ย
โดย
ไปใส่เห็นอยู่หันก็อยู่
<laughs>
ผู้คุมงานพี่น้องเบิ่งซอยเบิ่ง
โดย โดย
เพิ่นสิเฮ็ดกินนำกันตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
บ่แพงก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆแม่น
เพิ่นก็เบิ่งน้ำ คันบ่มีแนวกินก็แม่นถามน้ำผู้นี่แหละ
แม่น
ว่ากินหยังก็กินตีลังเถื่อเราก็เบิดเงินเราใจหาย <laughs>
โอ้ยปูนก็สิมาส่งพ่อปูน
กินหยังก็กินก็เฮยลาวะ
เอามาฮอดนี่กะ บ่าวแพงกะสิขอจบคลิปเนาะ
โดย โดย
รอเบิ่งเรื่อยๆเนาะบ่าวแพงก็สิทยอยมอบให้เพิ่นมื้อละ5 โลถ้าเอามาเทื่อเดียวมันสิเฮ็ดกินนำบ่ทันเนาะ
โดย
บ่าวแพงก็มอบให้มื้อละ5 โล
คันสิเว้าแท้นะมันสิหลายโพด
แม่นมันหลายโพด
เฮายอมกินว่าซั่นซา
ยอมกินเนาะ
ยอมกินพี่น้องเลย
วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
เอาพอดีพองาม
เบิดสุผู้ทุกคนเนาะจังไดก็
โดย
ขอให้อ้ายเนาะได้บุญนำกันเนาะ
โดย
เมตตา ซื้อปลามามอบให้วัด
โดย
น้องก็ดีใจหลายที่ได้เป็นสะพานบุญให้อ้ายเนาะ ชาวบ้านนามงก็ได้ มีเหือมีแห้งพี่น้องได้กินอาหารุแซ่บ
สาธ
ได้กินได้ยำยำขอขอบมกขอบใจ
แม่ แม่
กสาธุเดไผได้หยังมาแน่อะนะ
ฮอด
กระแป้ง
รอบเช้าก็มอบผักไปเนาะผักก็ยังอยู่นี่
เด้อเฮ้ยอุ้ยคือมางามแท้แม่ครัวเพิ่นคือสั้นไว้งามแท้อันนี้
ผักของเป็นของคุณแม่ทางสิงคโปร์เนาะ
โอ้เพิ่นซ้ำน้ำไว้มันจังบ่เหี่ยว
แม่น
นี่
ได้ทั้ง ปลาได้ทั้งผักพี่น้องมื้อนี้ครบรสเนาะ
โดยก็สมทบเขาเลยในมือนี่ สมบูรณ์เนาะ
ฮอดบ่แพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ
โดย
สบายดีสบายดี
โดยสบายดี